เอเวอเรสต์สปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะคะ คันนี้ราคาล้านสี่เก้าเก้าเท่านั้นทุกคน ราคาพิเศษมากๆ รีบจับ รีบจอง รีบเซ็นไฟแนนซ์และรีบรับรถเลยนะคะ ไปชมค่ะ หล่อมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันนะคะ ตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ กับราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สีพิเศษเลยนะคะ ขาวมุกแบบนี้ค่ะสำหรับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะสำหรับตัวชุดแต่งที่มาจากโรงงานเลยค่ะ ไฟหน้า multi-reflector มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ กระจังและการตกแต่งเป็นสีดำเงา มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ระบบกล่องเรดาร์ด้านล่างช่วยเหลือผู้ขับขี่ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเบรกด้านหน้าด้านท้ายนะคะ lane keeping lane centering ก็คือรักษารถให้อยู่นอกเลน ป้องกันรถออกนอกเลนเรามีให้นะคะสำหรับใครที่ขับรถทางไกล ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีความแม่นยำในการขับขี่นะคะ แล้วก็เวลาเข้าโค้งนะคะ แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ยึดเกาะถนนนะคะ ในเรื่องในเรื่องของตัว Ford Link นะคะ ที่จะมีเฉพาะฟอร์ดเท่านั้นอ่าตัวนี้นะคะ เราพูดถึงในการตกแต่งก่อนนะคะสำหรับภายนอกนี่นะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาครบเลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีครบเต็มคันเช่นกันนะคะห่วงลากจูงก็พร้อมใช้งานด้านล่างเลย ล้อแม็กค่ะให้มาขอบ ยี่สิบ สีดำแบบนี้ อ่า เป็นกู๊ดเยียนะคะ สองห้าห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ หล่อและดุดันมากๆ อิสระปีกนก สองชั้นค่ะ เสริมคลิประบายความร้อนมาให้ อ่า นี่นะคะ สไตล์การตกแต่งคือสปอร์ตเลยค่ะ สปอร์ตคือเน้นดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับนะคะ ราวหลังคา ล้อแม็ก แล้วก็การตกแต่งทั้งหมดเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ One Link ค่ะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านข้าง เติมน้ำยา AdBlue นะคะ ปลดล็อกรถปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature แบบนี้ค่ะ มีกล้องกะระยะจอดด้านหลังค่ะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวกล้องกะระยะจอด ซึ่ง Ford เราให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นค่ะ รถนะคะ เอเวอเรสต์หรือรถเจ็ดที่นั่งของเรามีให้ทั้งหมดนะคะ แปดรุ่นย่อยเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้เลย กล้องกะระยะจอดจะอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ มีที่ปัดน้ำฝน ไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่สาม เสาอากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครีบฉลามให้นะคะ หล่อมากๆสำหรับคันนี้นะ บอกเลยถ้าใครนะคะที่อยากจะได้รถครอบครัว ที่แบบกลางๆราคาไม่ไม่สูงมากนะคะ แล้วก็ออปชันเยอะๆนุงแนะนำคันนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออปชันภายนอกและก็ภายในตัวรถรับรองว่าคุ้มค่าและปลอดภัยแน่นอนค่ะรีบจองเลยนะคะ ราคาล้านสี่เก้าเก้าจำนวนจำกัดนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย